โอ้มื้อนี้สิกินข้าวนะพี่น้องครับโอ้กับข้าวมีไข่มดแดงมี เมื่อวานเฮ็ดเองเลยแม่นบ่
บ่บ่าวเอกซื้อมาฝากค่ะ
อุ้ยบ่าวเอกซื้อมาฝาก
หมกหมูใส่หมีโอ้
ข่อยคือบ่กล้ากินเลย
โอ้
หมกหมูใส่หยังก่อ
หมกหมูใส่หมู
หมกหมูใส่ปี
ปี
หมกหมี
มีใส่
หมก
ใส่
ปู
หมีใส่ปูโอ้หมกหมูใส่ปี
ปู
ผู้บ่าวซื้อมาฝากน่ะ
แม่ฝากทุกมื้อเลย
เสน่ห์แรงเนาะ
บ่กล้ากินเลยว่ะเพราะว่าสิกิน
เสน่ห์แรงเนาะ
แม่นี่ ซื้อมาฝากทุกมื้อเลยเนาะ เนาะ อย่ามาใกล้ข่อยได้เจ้า ฮู้บ่
เอา
เดี๋ยว เจ้าของว่าจะมาเจ้าของย่างไปหาเขาแหม
เออ
เอา
อิหยังเจ้า
ก็ข่อยบอกว่า
<laughs> อย่ามาไกลข่อยหลายเพิ่นว่า
เจ้าจะมาใกล้ข่อยหลาย
เจ้าของย่างไปหาเขาแหม
ค่อยไปติ
เออเจ้าไปหาเขานี่แหม
เจ้าย่างมา
ข่อยหลง
โอ้ยเป็นแห้งเนาะ
เมื่อยเด้วะ
ขึ้นว่าแม่นหมูแม่
ว่ามันไก่
เขาเอิ้นหยังเกาะหมูหยังเกาะ
ว่ามันไก่กำลังสิไข่
หมูหยังเกาะหมูมันขึ้นตอนมันขึ้นหั่น
หมู
กับหมูขึ้นเลย
แหม
เขาเอิ้นอีหยังก่อ
หมูเป็นสัตว์
หมูซ้ำบ่
หมูเป็นสัตว์ปะ
เออ
หมูอิหยังก่อเขาเอิ้น
หมูติดสัตว์
หมูมันขึ้นมันเขาเอิ้นหยัง
กับหมูขึ้นน่ะเนาะอยู่บ้านก็เอิ้นหมูขึ้นน่ะล่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
มันมีอีกอันหนึ่งได้
บ่
มันมีภาษาของมันอยู่
หีหมูขึ้นอีเกาะ
บ่แม่น มันบ่แม่น
ก็ หมูก่อนบ่ฮู้ก็ฮู้แต่หมา
โอ
อัน้ เวลาหมาแม่เนี่ยมันสิแล่น
เอากินบัดนี้เฮา
ไปนั่นเลย
แม่น้อยน้องเกมสิคุยเรื่อง
ครับพี่น้องครับแซ่บแซ่บพี่น้องหลังจากกินแล้ว นี่ก็สิเป็นมุกอันนู่นนี่นั่นนั่นใส่ฟ้าชีใส่แบบฟ้าชีมาหน่อย นี่หยังนี่
ไข่ตุ๋น
คุณไตไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นคุณไตฮะเรียบร้อยครับพี่น้อง บอกโทษแล้วก็คุยกับผู้สาวผมโอ้ย พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ นี่คือ ซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับผม
โอ้ สวัสดีครับ สุดทางเมืองไทยโอ้ยอยากอายนี่
<laughs> หนูวัน อ๋ออ๋อ โอ้บรรยากาศดีเนาะ
ที่ดินมันเย็นมันก็บ่
ช่างทีมใหม่มาแล้วใช่ไหม อืม
ช่างใหม่
ช่างทีมใหม่
เด็ดหัวหญ้าออกเมื่อวานจนเน่า มาถึงน้ำฝน
อันนี้ช่างทีมใหม่มาแล้วนะครับ ทีมเก่า ไปแล้วไปรับ เฮ็ดงานบ่ได้เรื่องครับ โอ้ฝนตกแห้งบักพานนี่ครับพี่น้อง ป๊าดน้ำเต็มให้หน้าเลยพุ่น พักเที่ยง พาพี่น้องมันย่างเลาะ ตอนนี้น้ำเต็มไหนาแล้วนะครับ ปาถนา สวัสดีครับคุณนาย สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะพ่อ
ไม่เจอกันนาน
ทุเรียนพ่อสุกหรือยัง
ตายหมดแล้วครับ
พ่อมัวแต่ไปลำกับน้อง
แมนไม่มีเวลาไปใส่ปุ๋ย
โอ้ยแค่นี้พ่อก็ตังในกระเป๋าร้องเยอะแล้ว
สาธุสาธุ
ถูกเลขเยอะไหมพ่อเมื่อวาน
ได้อยู่นิดหน่อยพอได้ซื้อปลาทู ป่นนี่แหละ
บอกคือผลนอกคุณพ่อก็ได้
<laughs> อันนี้มาลุยอันนี้ใช่ไหมนี่
จ้า
อ๋อเอา
มาทำรั้วค่ะ
อ๋อทำรั้ว
ก็คงจะควบกันไปละพ่อก็รอดูเท่าแก่ก่อนเพราะว่าวันนี้เฮียก็สั่งกระดานให้แล้วเดี๋ยวกระดานก็มาส่งเพราะว่า
อืม อืม เอา
ถ้าจะทำหลังนี้เราก็ต้องทุบแล้วก็ต้องสั่งกระดานมาใหม่เพื่อจะเททับหลังเพราะว่ากระดานอย่างนี้เราเททับหลังไม่ได้มันไม่ผ่าน
อืม เอา
เฮียแกก็จะสั่งกระดานมาให้ใหม่
ขอให้เฮงปังๆรวยๆนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านเขารวยอยู่แล้ว
สาธุ ค่ะขอบคุณค่ะ
เฮงๆปังๆครับผม
จ้าสาธุ
อ่า พ่อใหญ่สร้างไปใส่น้องมันบ่เห็นเรา
ไม่สั่งไปเซ็นสัญญาอยู่ บนค่ะ
โอ้
เซ็นสัญญาทุกวัน
โห งานเข้ามากเลยศรีสะเกษสร้างบ้าน จะทำอยู่สักหลังรองวดหน้าก่อน ประเทศหัว อ๋อจะทำหัว ครับพี่น้อง โอ้ย จะทำรั้วแล้วนะครับ เนาะ โอ้ยมองนี่เย็นดี โอ้เย็นเย็น บรรยากาศดีครับพี่น้อง ยามฝนเนาะ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ เพิ่นจะเฮ็ดรั้วนะครับ จะทำรั้วบ้านแล้วนะครับผม สุดยอดมากเลยครับ เฮงๆ ปังๆ มักเบิ่งว่าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ฝนตกใหม่ สมัยแต่กี้ก็ โอ้ย ควายก็มีหญ้ากิน ทำรั้วบ้าน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ